สวัสดีครับเพื่อนๆครับนี่เมนู วันนี้ก็ชิ้นละห้าบาทนะครับนี่ไม้ละห้าบาทดูคุณภาพนะครับดูคุณภาพ ไม้ละห้าบาทขายดีอย่างแรงเลย นะครับในช่วงโควิดนี้นะครับนี่ดูน้ำจิ้มนี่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 สูตรโบราณ นะครับไม่ใส่สารบอเล็กนี่
มีต้องแบบ
มีสองแบบนะครับมีสองแบบ นี่ผมกินประจำนะครับขายดีมากดูน้ำจิ้มนะครับดูน้ำจิ้ม นี่จะหมดแล้วนะครับ
มาขึ้นมาเลยได้ไปครับ
ยุคโควิดแบบนี้นะครับได้กินฟรีนะครับได้โปรโมทให้ได้กินฟรีนะครับได้กินฟรี นี่นะครับนี่ออเดอร์เพียบเลยนะครับนี่ นู่นในตู้ด้วยนะครับโอ้โห นี่นี่มาให้ให้ดูร้านนะให้ดูร้าน นี่ ร้านลูกชิ้นทิพย์นะครับร้านลูกชิ้นทิพย์ สงขลารู้จักดี นี่นะครับกำลังปิ้งปิ้งย่างย่างอยู่เลย เขาเรียกอะไรวะเนี่ยยางใช่ไหม
กลางกับปิ้งกันอยู่เลย
เออจะจะเรียกว่ายางก็ได้ปิ้งก็ได้นะ
เอาเลย
นี่ นี่นะครับนี่นะครับ ไม้ห้าบาทมีอยู่จริงนะครับนี่ก็เป็นตู้เรียบๆง่ายๆนะครับ นี่นะครับ ลูกชิ้นทิพย์นะครับสงขลานี่ดังอย่างแรง นี่ดูนะครับดูนะครับ
ผมเป็นประหลัดเด็กครับที่เพื่อรันเลย
ลัดไปเลย เห็นไหมครับได้ได้ได้กินฟรีอีกแล้วนะครับได้กินฟรีอีกแล้วนะครับ นี่ นี่นะครับ ไม้ละห้าบาทนะครับห้าบาทโอ้โห เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่น้ำจิ้มกันนะครับเอาเราเอาแบบราดนะ นี่นะครับ นี่ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับพี่น้อง นั่น จุดแก๊สใหญ่เลยครับ
แป๊บเดียวนะครับ
นี่ลูกลูกค้าก็ต่อคิวอื้อเลยนะครับตอนนี้
อื้อเลยนะครับเจของพ่อค้าเจ
เออ เออพ่อค้าช้าเองนะครับ คิดดูนะครับไม้ละห้าบาท วันหนึ่งขายได้กี่ไม้ได้
มันเหลือแต่อย่างว่าอยู่นะ
อ่าแล้วแต่จังหวะ
รอคนคนคนซื้อที่ทึกใหม่ที่ทึกใหม่
สูงสุดแต่ไหนสูงสุดสูงสุดเดี๋ยวเคยขายได้
อืมไม่ต้องมีหนับผมไม่เอาหนับ
อ๋อมีอันดับใช่ไหมโอเค นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอ้โหห้าบาทนี่ เสบียงเต็มตู้เลยครับ นี่ยุคโควิดแบบนี้นะครับนี่ได้กินฟรีไปแล้วนะครับได้กินฟรีไปแล้ว นี่นะครับนี่คือของผมเองเนาะ นี่ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับถ่ายแป๊บเดียวได้กินฟรีนะครับนี่ดูดูน้ำจิ้ม เตะเตะวักแล้วก็เทเลยดินี่เออนี่นี่นะครับนี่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 เออ นี่น้ำจิ้มนะครับ โอ้โหอร่อยเหาะครับอร่อยเหาะ นะครับโอเคนะครับก็รีวิวกันเท่านี้เนาะนี่ได้แล้วนะครับกินฟรีสิบไม้สามนาทีพอ โอเคครับ